คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้โอ โอ้โอ โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะล่องโต๊ะไซเฮดนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ เฮ้ย วันนี้ก็มาเล่นเกมสาวถ้ำนั้นเพื่อนเอาทุนมาแค่180 บาทนั้นเพื่อนคิดถึงผมกันหรือเปล่าหายกันไปหลายวันเลยหายไป2 วันเลยนะเพื่อนคิดถึงกันหรือเปล่านะ วันนี้ก็จะมาเล่นแหละ คิดถึงก็บอกคิดถึงกันมาได้นะเพื่อนคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยว่าคิดถึงหรือเปล่า <coughs> มาเดี๋ยวเราขึ้น bet เลยดีกว่าเพื่อนมาขอที่ bet 3แล้วกันวันนี้ขออยู่ที่ bet 3แล้วกัน เงียบเก็บเลยคิดถึงกันหรือเปล่าเอ้ยเพื่อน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 คิดถึงกันหรือเปล่าล่ะเฮ้ย3 ตัวแล้วอีก1 ตัวขอเถอะขอเถอะสาธุสาธุสาธุนะโม นะโมเฮ้ยเฮียไม่เข้าอันเพื่อนฮัลโหล ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้กูขอคืนหน่อยละกันวันนี้กูขอคืนหน่อยละกันนี่ไง180 บาทเอ้ย130 บาทนั้นเพื่อนโอ้โหมองผิดนะไอ้เหี้ยโอ้ยมาขึ้น bet เลยก็ได้เป็น bet 5เลยกันมือลั่นแล้วก็มือลั่นไปเลยไม่เป็นไรมา อย่างเงี้ยโอ๊ย10ไม่เข้าอ่ะมันจะ เกินปุยม้อยอ่ะมันเกินไปหรือเปล่ามันหนา สาวถ้ำนะ สาวถ้ำเดี๋ยววันนี้กูจะพาเขาถ้ำนะ ทำอะไรหรอ ทำธรรมะเลยว่า แหมเหี้ยมันเงียบจังวะเพื่อนมันเงียบจังวะเฮ้ย bet ห้านะเว้ยฮัลโหล bet ห้านะบรูมฮัลโหลบูมฮัลโหล ฮัลโหล motherfucker สวยงาม7 บาทมาแล้วเคต่อสวย12 บาทยังไงต่อไอเขียวมาแล้วจ้ะ18 บาทนะไอเจมาต่อสวยงามพระราม8ยังไงโอ้โหแล้วดอกนี้5 ดอกหน้าดอกนะจ้าโอ้โห มาเลยจ้า แล้วดอกนี้ได้มา121 บาทนะ เอาหน่อยมีแล้ว เอาหน่อยมีแล้ววันนี้กูจะขอคืนหน่อยนะวันนี้กูขอคืนหน่อยไอเคมาสวย18 บาทยังไงเราโหเจไม่มากูขอซื้อเลยละกันกูขอคืนแล้ววันนี้มา4ตัวก็4ตัวโอ้โหถ้าเกิดเข้า5ตัวมันจะดีมากเลยนะเพื่อน แต่4ตัวมันก็ถือว่าจะจ่ายนะ นี่ไงมาจ่ายแล้วมา8 บาทแล้วจ้ะยังไงตอนระดอกนี้เจมาสวยงาม10ลงหรือเปล่า คิวต่อ12 บาท10มาแล้วจ้ะ10ไม่มานะจ๊ะโอ้โหเลข8หมุนจัดได้มา24 บาทโอ้ยถ้าเกิดมึงไม่แจกกูขอทุนคืนก็ได้เฮ้ยกูเสียดายเงินนะเว้ยเฮ้ยกูต้องปั้นใหม่เหรอฮัลโหลฮัลโหลเบิ้มกูต้องปั้นใหม่เหรอ100เอ้ยหนึ่งนะ10 บาทนะเพื่อน พูดรวนไปหมดแล้วว่าเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่า มาหน่อยดิเหี้ยอย่าบอกนะว่าขาดทุนเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลผม10สวยงาม10มาต่อหรือเปล่าจ๊ะ ได้มา124 บาทนะ ไอ้เหี้ยคือแบบอะไรอ่ะคือแบบกูขาดทุนแน่ๆเลยสวย100 บาทแล้วนะดอกนี้โอ้โหได้ทุนได้กำไรมาแค่20 กว่าบาทเองเพื่อนๆซื้อมา250 บาทนะ ดอกนี้ได้มา270 บาทนะ กำไรแค่28 บาทเองเพื่อนๆโอ้โหเยี่ย bet 5นะโหลกูซื้อ bet 5นะโหลสวยงามเลยดอกนี้กูของคืนแข้งนอกก็บอกกูไม่ซื้อละมาสวยงามดอกนี้ละสวยไอคิวโอ้โหหน้าเขียวดิคิวต่อละดอกนี้สวยงามโอ้โห15 บาทมาแล้วจะไหลรัวๆเจต่อโอ้โหมาแล้ว12 บาทยังไงต่อละไอ้หนูต่อ14 บาทแล้วจ้ะโอ้โหสวยงามไอ้หน้ามวย60 บาทโอ้โหมา หวานเจี๊ยบโอ้แค่ bet 5เนี่ยดอกนี้ได้มา142 บาทนะเพื่อนตอนนี้กำไรมา500 กว่าบาทแล้วเอาทุนมาแค่100 กว่าบาทนะเพื่อนโอเคหรือเปล่าล่ะเฮ้ย โอ้ my god ไอ้เหี้ย480 บาทแล้วตอนนี้กำไรมาแล้วจ้า สุดติ่งกริ่งแมวจริงเพื่อน คิดถึงผมหรือเปล่าเพื่อน คิดถึงหรือเปล่าเอ้ยหายไป2 วันเลยเอ้ยสวยหน้าเด็ก25 บาทสวยเอ็ดเขียวโอ้สวยงาม33 บาทนะเพื่อนโอ้ my god โอ้ my god 23 บาทสวยงามไอ้โอ้โหหน้าฟ้าไม่มาดอกนี้ได้มา81 บาทเท่านั้นเฮ้ยเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนกดไลค์กด subscribe เพื่อนโอ้โหมันมาอีกแล้วจ้าโอ้ยโอ้ยอย่าบอกนะว่ามันเข้าดีนะมันเข้าดีนะเฮ้ยมาหรือเปล่านะเฮ้ยโอ้โหเฮียมันหลอกให้เราดีใจเพื่อนโอ้โหยังไม่เข้าไอ้สัสเกินโปรยไหมไอ้เฮียก็คือแบบ มึงจะไม่เข้ามึงก็ไม่ต้องมาให้แบบคุณลุ้นนะไอ้เหี้ย มันผิดหวังนะจะร้องไห้นะ ไอ้เหี้ย สวยงามดอกนี้อีหน้าม่วงโอ้โห10ไม่มาต่อเลยจ้ะ โอ้โห เพื่อนๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18ร้อยล้านปีนะก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ดอกนี้12 บาทนะ โอ้โหน่าเกี่ยวอีก36 บาทไอ้ฟ้ามาหรือเปล่าไอ้ฟ้ามาหรือเปล่าไอ้ฟ้ามาหรือเปล่าสวยดอกนี้ได้มา900 บาทนะ900 บาทนะโอ้โห my god โอ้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  my god ไหลรัวๆเลยลูกไหลรัวๆคูณ9มาแล้วโอ้โหไม่มาต่อเลยจ้าโอ้ยดอกนี้ได้มา1,076 บาทนะเพื่อน คอมโบเดียวคือแบบสุดเต่งอ่ะเพื่อน มาขอสัก10หมุนละกันเพื่อนขอสัก10หมุนละกัน มาหน่อยมา โอ้โหมาสวยงามพระราม8ไหมเราวันนี้เอาทุนมา180 บาทนะ โอ้ย เฮียเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า สวยงามเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอคิวมา10มาคิวช่องแรกคิวช่องแรกหรือเปล่าดอกนี้แหละ4 บาท4 บาทเอง4 บาทเองเหรอ ไอเขียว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 ลุก ไอเขียวลงไอเขียว เป็นไงล่ะ700 บาทนะ700 บาทนะ สูวันนี้มันมาดีว่าสูกูขอคืนเลยล่ะวันนี้นะ โอ้ยก็เหมือนจะไม่สบายนะส้นตีนติดคอเลยว่ะเพื่อนดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่1,200 บาทนะ1,200 บาทนะ โอ้ตอนนี้กำไรมา 2,700 บาทแล้วเพื่อนใครที่สนใจเข้ากลุ่มบนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนยังว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเฮ้ยโอเคหรือเปล่าเพื่อนมาขอขึ้น bet เลยละกันขอขึ้น bet เลยละกันมา bet 9ไปก่อนเลขนำโชคนะเพื่อนมาก็ขอซื้อสัก450 บาทนะ450 บาทเดี๋ยว5ตัวหรือเปล่า5ตัวนั้นมันจะดีกว่านี้เลยเพื่อน ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วไอ้เหี้ย สวยเอ้ย กูขออย่างเดียวอย่าขาดทุน กูขอทุนคืนก็ได้โอเคหรือเปล่ากูเอ้ย มา โอ้ยกูว่า มีสิทธิ์จะหมด มีสิทธิ์จะขาดทุนนะมาสวยงามอะไรต่อไอ้เขียวดูพ่อ200กูจะไม่ขาดทุนแล้วอีก50 บาทอีก50 บาทกูจะไม่ขาดทุนแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่398 บาทนะเพื่อน ไอ้เหี้ยอีก50 บาทขออีก4หมุนอีก4หมุนสุดท้ายสวยงามแล้วดอกนี้โอ้ทุนมาแล้วกำไรมากำไรนะนิดหน่อยกำไรนิดหน่อยนะเพื่อน3หมุน3หมุนค่ะอย่าหมุนดีอย่าหมุนฟรีนะขอหมุนสุดท้ายขอเถอะ 483 บาท กูนึกว่ามันจะแจกเป็นพันไอ้เหี้ยได้กำไรมาแค่33 บาท โอ้ยหมดกำลังจอยเลย หมดกำลังจอยซื้อเลยเหี้ย bet 9 bet 5กูก็ซื้อมาแล้วแต่แม่งไม่แจก ก็เหมือนได้แค่ทุนโอ้โห เสียใจว่ะวันเนี้ย แต่กูก็ขอคืนหน่อยละกันวันเนี้ยไอ้เหี้ยกูเสียมึงมาเยอะแล้วไอ้สัตว์ มา เอาสัก10หมุนละกันเพื่อนเอ้ยสัก10หมุนไปขอสัก10หมุนไปเพื่อนมาหน่อยดีมาหน่อยดีไหม มาหน่อย เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเพื่อนไอ้เขียวช่องแรก ไอ้เขียวช่องแรกนะดอกนี้โอ้โห200 บาทนะไอ้ม่วง น้ำม่วงไม่เข้าน้องๆโอ้โหเกินโปรยมุ้ย เกินโปรยไหม ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่334 บาทนะเพื่อนไอ้เหี้ยคือแบบก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะเพื่อนเหี้ย แป๊บนึงนะเพื่อน มา เฮ้ยอ้าวได้เล่นดิได้เล่นดิได้เล่นหรือเปล่าโอ้ ไม่เข้าเลยน้องๆเอ้ยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เลยเฮ้ย300ถ้วนนะ300ถ้วนนะไอ้เหี้ยคือแบบอะไรอะอะไรคือมันไม่มาเลยเหรอ มางั้นผมขอสัก bet 20เอ้ย bet 30ไป bet 30ไป ขอสัก10หมุนเลิกเลยเพื่อนไม่ไหวแล้ว กูขอทุนคืนหน่อยนะกูขอกำไรคืนหน่อยนะ กูเสียมึงมาเยอะแล้วสักเข้าใจไหมนี่สวยงาม30 บาทมาแล้วจ้ะสวยเคต่อสวยงาม72 บาทมาแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ยสวยงาม เยอะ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 โอ้โห โอ้โห กูว่าเหมือนเดิมกูว่าเหมือนเดิมกูว่าแล้วไอ้เหี้ย สวยงามม่วงน้ำม่วงน้ำม่วงน้ำม่วง โอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยฮัลโหลน้องๆคือแบบไม่เข้าให้เลย กูต้องซื้อเองซื้อเองแล้วก็ไม่แตกไม่แจกไอ้เหี้ยได้แค่ทุนคืน ไม่เป็นไรกูขอแค่แตกนอกดีก็พอ มาขอ bet 60ไปเลยเพื่อน อย่าไปหวั่นกำไรมา 3,000 กว่าบาทแล้วเอาทุนมาแค่100 กว่าบาทนะไม่ได้หวั่นอยู่แล้วน้องโอเคหรือเปล่า โอเคหรือเปล่า เหี้ย คือแบบถ้าเกิดมันจะไม่แจกก็เกินไปอ่ะถ้ามันยังไม่แจกก็เกินไปหรือเปล่าไอ้เหี้ยคือแบบ ไม่มาให้หน่อยเหรอสวยงาม18 บาทมาแล้วหน้าม่วงมาอีกสวยงาม96 บาทนะ10โอ้ตอนนี้300 บาทนะโอ้วายเต็มโอ้โห4,200 4,200วันนี้กูได้คืนแล้วน้องๆวันนี้กูได้คืนแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยมาถึงก็ดอกเดียวมาเลยจ้างโอ้ my god โอ้ my god โอ้ combo ดอกเดียวได้มาเท่าไหร่ combo ดอกเดียวได้มาเท่าไหร่แล้วน้องๆขอจุดน้ำหน่อยละกัน โอ้ยได้มาเท่าไหร่5,700 บาทนะโอ้ยเพื่อนได้ กูขอคืนวันนี้กูขอคืนละกัน ใครที่สนใจเข้ากลุ่มมนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้นะเพื่อน จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มี สูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยเพื่อนว่ากดยังไง bet เท่าไหร่ยังไงดอกนี้1,200อีกแล้วจ้า โอ้ย1,400 บาทนะ400 บาทกูกระโดดลิ้นไม่ได้เลยก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันเพื่อนก็วันนี้ก็ได้กำไรมา 9,600 กว่าบาทนะเอาทุนมาแค่180 กว่าบาทนะเพื่อนก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันใครที่สนใจเข้ากลุ่มมนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกกูได้เลยนะเพื่อน โอเคหรือเปล่า <laughs> ไปก่อนละกันเพื่อน <coughs>